ถ้าคุณเคยสงสัยว่าเกมการเมืองในประเทศไทยจะไปไหนคุณอาจจะต้องตั้งใจติดตามข่าวสารในช่วงนี้มากขึ้น เพราะสถานการณ์กำลังเข้าสู่จุดที่น่าสนใจและน่าสงสัยอย่างมาก ด้วยการที่รัฐบาลอาจจะใช้อำนาจยุบสภาเพื่อหลบหนีจากการตรวจสอบ และหน้าที่ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อการทำประชามติอย่างตรงๆ แต่ที่น่าสนใจคือทำไมรัฐบาลถึงต้องการทำเช่นนี้ และสิ่งนี้จะส่งผลต่อประชาชนอย่างไร มาเริ่มต้นด้วยการที่นายพริษฐ์ วัชรสินธุอัดรัฐบาลต้องไม่เอาเรื่องสัญญาแก้รัฐธรรมนูญมาเป็นตัวประกันและยอมรับว่าหากยุบ สภาวันนี้ประชามติจะไม่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างมาก เพราะมันเป็นการใช้อำนาจเพื่อหลบหนีจากหน้าที่ที่สำคัญแต่ที่น่าสงสัยคือทำไมรัฐบาลถึงต้องการทำเช่นนี้ นี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนอาจจะพลาดไปว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับการที่รัฐบาลต้องการหลบหนีจากการตรวจสอบ และหน้าที่ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ยังไม่สำเร็จและนี่คือจุดที่น่าสนใจ และน่าสงสัยอีกจุดหนึ่งว่าทำไมรัฐบาลถึงต้องการทำเช่นนี้ และสิ่งนี้จะส่งผลต่อประชาชนอย่างไร นี่คือคำถามที่น่าสนใจและน่าสงสัยที่สุดในขณะนี้ ซึ่งนายพริษฐ์ก็ได้ยืนยัน ว่าพรรคประชาชนจะต้องทำหน้าที่สองอย่างคู่ขนานคือการผลักดันการแก้รัฐธรรมนูญให้สำเร็จตามกรอบเวลาและตรวจสอบรัฐบาลจากวันนี้ไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม เพื่อไม่ให้ดำเนินนโยบาย หรือกระทำการใด ๆ ที่เสียหายต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน และนี่คือจุดที่น่าสนใจว่าทำไมรัฐบาลถึงต้องการทำเช่นนี้ และสิ่งนี้จะส่งผลต่อประชาชนอย่างไร ซึ่งเป็นคำถามที่น่าสนใจ และน่าสงสัยอย่างมาก ในขณะนี้ที่ทุกคนกำลังรอดูว่ารัฐบาลจะทำอย่างไรต่อไป